แฟนสมาร์ทโฟนเตรียมพร้อมไหม Samsung Galaxy S26 มาพร้อมกับออกแบบที่ผันผ่อนและเบากว่าเดิมอย่างน่าทึ่ง แต่นี่คือจุดที่คนหลายคนอาจพลาด ขนาดของอุปกรณ์ในรุ่นนี้มีการปรับเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญเช่น Galaxy S26 มีขนาด 149.5 x 71.6 x 7.24 มิลลิเมตร ซึ่งเบาและบางกว่าเดิมและหน้าจอขนาด 6.9 นิ้วทำให้ผู้ใช้สามารถจับกระชับได้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังมีการลดน้ำหนักลง 164 กรัม หรือน้อยกว่า S25 ถึง 2 กรัม ซึ่งเป็นการปรับปรุงที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่เบาและสะดวกในการใช้งาน แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ Samsung Galaxy S26 Plus และ S26 Ultra มีขนาดที่ใหญ่กว่าโดย S26 Plus Pro มีขนาดหน้าจอ 7.3 นิ้ว และน้ำหนัก 191 กรัม ซึ่งเบากว่า Galaxy S25 ถึง 13 กรัมในขณะที่ S26 Ultra มีขนาดหน้าจอ 7.9 นิ้ว และน้ำหนัก 214 กรัม ซึ่งเบากว่า S25 Ultra ถึง 0.3 กรัมอย่างไรก็ตาม เมื่อเทียบกับ iPhone 17 Pro Max ซึ่งมีน้ำหนัก 17 กรัม และขนาดหน้าจอ 0.85 นิ้ว ก็เห็นได้ว่า Samsung กำลังพยายามทำให้อุปกรณ์ของตนเบาและบางกว่าเดิมอย่างมีนัยสำคัญ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการออกแบบใหม่ของ Samsung Galaxy S26 Series คุณคิดว่าการลดน้ำหนักและขนาดของอุปกรณ์จะส่งผลต่อประสบการณ์การใช้งานของคุณอย่างไร มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นล่างท้ายนี้สิ